บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดการลอบสังหาร แล้วทันใดนั้นรถก็หยุดลงอย่างกระทันหัน อ๋องซุนที่เห็นดังนั้นจึงเปิดผ้าม่านออกก่อนที่สวีอีกล่าวอย่างเคร่งขรึมอย่าออกมาพะยะค่ะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น อ๋องซุนที่เพิ่งจะชะโงกหัวออกมาก็รีบหลบกลับเข้าไปด้านในทันที ก่อนที่จะมีบางอย่างพุ่งทะลุกลางอากาศเข้ามาเฉียดหูสวีอีปักเข้าไปกับรถมาดัง ชึบ ถ้าหากเมื่อสักครู่นี้สวีอีไม่หันหน้าหนีธนูดอกนั้นจะต้องปักทะลุกลางหันเขาไปเป็นแน่ มีนักฆ่าสวีอีคำรามออกมาให้ข้ารับใช้รีบเร่งรถม้าไปในขณะที่เขาเหวี่ยงดาบสกัดลูกศรยาวเอาไว้ หยวนชิงหลิงเมื่อได้ยินว่ามีนักฆ่าสมองของนางก็ตื่นตัวขึ้นมาทันที การจะทำให้อ๋องหวยตายไม่ได้มีแค่การวางยาพิษวิธีเดียวเท่านั้น ขอแค่นางตายก็จะไม่มีผู้ใดที่จะให้การรักษาอ๋องหวยอีกและไม่นานอ๋องหวยเองก็จะต้องตายอยู่ดี วันนี้ที่นางรู้สึกถึงความผิดปกติอยู่ตลอดนั้นเป็นเพราะว่าเป้าหมายของศัตรูไม่ได้มีเพียงอ๋องหวยเท่านั้นแต่ยังมีนางด้วย นักฆ่าครั้งนี้มีจำนวนไม่เยอะทั้งยังไม่ปรากฏตัวออกมาทำเพียงแค่ยิงธนูเท่านั้นและลูกศรที่ยิงมานั้นมีความรวดเร็วเป็นอย่างมากแต่ไม่ถึงกับเป็นฝนธนูที่มีจำนวนมาก สวีอีจึงคาดเดาได้ว่านักฆ่าน่าจะมีเพียงสามคนเท่านั้น เขาจึงภาวนาเพียงแค่ไม่อย่าโดนธนูยิงเข้าใส่แล้ววิต่อไปเรื่อยๆศัตรูก็ไม่อาจจะตามทันได้แล้วซึ่งนั่นนับว่าเป็นทางรอด ทว่าเห็นได้ชัดเลยว่ายิ่งกลัวสิ่งไหนก็มักจะได้เจอสิ่งนั้นเพียงครู่เดียวม้าก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนที่ขาทั้งคู่จะอ่อนลงและรถม้าจึงพลิกคว่ำลงไปทันที แม่นมสี่กอดหยวนชิงหลิงเอาไว้อย่างแน่นคอยบังอยู่ตรงหน้าของนาง ร่างกายของอ๋องซุนที่มีความอ้วนท้วนหลังจากที่ล้มกลิ้งไปกับพื้นเขาพยายามดิ้นรนที่จะลุกอย่างไรก็ลุกไม่ขึ้นเสียทีหยวนชิงหลิงที่เห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปพยุงเขาทันทีก่อนที่ลูกศรจะพุ่งมาด้วยความเร็วแล้วแทงลงไปที่ขาของหยวนชิงหลิง ความเจ็บปวดรวดร้าวแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมนเพราะข้ารับใช้ได้โยนโคมไฟทิ้งไปไม่ให้มันส่องแสงขอเพียงไม่ส่งเสียงใดๆอีกฝ่ายก็ไม่มีทางเห็นพวกเขา ดังนั้นแม้หยวนชิงหลิงจะเจ็บปวดจนน้ำตาไหลนองออกมาก็ต้องกัดฟันอดทนไม่ส่งเสียงออกมา จากนั้นลูกศรอีกดอกก็พุ่งเข้ามาแล้วปักลงบนไหล่ของหยวนชิงหลิงโดยตรงหยวนชิงหลิงรู้สึกเจ็บจนแทบจะหมดสติลงไป นางได้เพียงแต่กัดฟันแน่นแต่สุดท้ายส่งเสียงเจ็บปวดเล็ดลอดออกมา แม่นมสี่ตกใจจนเกิดความสับสนไปหมด สวีอีรีบพุ่งเข้าไปยังทิศทางที่ลูกศรถูกปล่อยออกมาแล้วตะโกนออกมาอย่างสุดฤทธิ์แม่นมสี่รีบพาพระชายาหนีไปเร็วเข้า คราวนี้ลูกศรนั้นมีไฟติดมาด้วยอย่างหนาแน่น และในที่สุดอ๋องซุนก็ลุกขึ้นยืนจนได้เขากำลังจะเข้าไปพยุงตัวหยวนชิงหลิงแต่ทว่าลูกศรไฟนั้นพุ่งมาด้วยความเร็วอย่างมากซึ่งไม่มีทางที่จะสามารถพาหยวนชิงหลิงหลบได้และธนูลูกนี้ถูกเล็งมากลางหัวใจของหยวนชิงหลิงโดยตรง แม่นมสีที่คอยดึงตัวหยวนชิงหลิงอยู่ด้านหลังได้เพียงแต่มองไปยังลูกศรไฟนั้นพุ่งเข้ามาอย่างนิ่งอึ้งไฟบนลูกศรส่องลงมาให้เห็นใบหน้าที่กำลังซีดเผือดของนาง หยวนชิงหลิงที่โดนลูกศรยิงตรงขาและไหล่จึงไม่มีทางที่จะขยับตัวได้เลยจึงหลับตารอให้ลูกศรนั้นพุ่งเข้าใส่ตัวเอง ซึ่งณเวลานั้นนางก็นึกถึงอยู่เหวินเฮ่าขึ้นมา เสียงลูกศรแทงทะลุเนื้อดังขึ้นมาก่อนที่เลือดอุ่นๆจะสาดกระเด็นลงบนหน้าของหยวนชิงหลิง หยวนชิงหลิงเบิกตักลมโตมองดูใครบางคนที่กำลังนั่งคุกเข่าลงอย่างพร่ามัวซึ่งนั่นก็คืออ๋องซุน เขาบังลูกศร หยวนชิงหลิงคำรามออกมา ท่านพี่รอง อ๋องซุนค่อยๆล้มลงไปกับพื้นในขณะที่ปากพูดออกมาขาหมูอันนั้น น่าจะทานเสีย ท่านพี่รองหยวนชิงหลิงตื่นตระหนกอย่างมากแล้วใช้มือข้างที่ไม่ได้รับบาดเจ็บค่อยๆสัมผัสไปบนร่างแล้วพบกับลูกศรที่ปักอยู่บนหลัง สวรรค์ลูกศรนี้ปักลงบนตำแหน่งไหนกันใช่ปอดส่วนหลังหรือเปล่า ครั้งนี้สวีอีฮึกเหิมเป็นอย่างมากเขาหาตำแหน่งของนักฆ่าทั้งสามจนเจอหลังจากการต่อสู้พวกเขาทั้งสามล้วนถูกสังหารจนหมด ในตอนที่เขาเหาะกลับมายังข้างกายหยวนชิงหลิงดาบยาวของเขามีเลือดหยดลงมาพลางหายใจหอบอย่างหนักแขนด้านซ้ายมือของเขามีเลือดสดๆไหลออกมาเพราะลูกศรดอกสุดท้ายที่ยิงมานั้นปักทะลุผ่านไหล่ของเขาไปนั่นเอง เขาใช้แรงเฮือกสุดท้ายคำรามใส่ข้ารับใช้ของอ๋องซุนที่ตอนนี้ตกใจจนขาดสติไปหมดแล้วรีบไปหาอ๋องฉู่ที่ทำการปกครองเมืองหลวง ข้ารับใช้จึงค่อยตั้งสติกลับมาได้ก่อนจะวิ่งไปอย่างล้มลุกคลุกคลาน พระชายาท่านเจ็บหนักหรือไม่ภายใต้ความมืดมนกล่าวถามด้วยน้ำเสียงของสวีอีเปลี่ยนไปอย่างมาก ข้าไม่เป็นอันใดอ๋องซุนรีบไปดูว่าเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างหยวนชิงหลิงกล่าวอย่างร้อนรน นางรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก ก่อนที่ดวงตาจะมืดลงแล้วค่อยๆล้มลงไปบนพื้น ในขณะที่กำลังมีอาการสลึมสลือนางก็ได้เสียงของอยู่เหวินเฮ่าเขากำลังค่อยลูบใบหน้าของนางพร้อมน้ำเสียงที่ส่งออกมานั้นแทบจะร้องไห้แล้ว นางอยากจะลืมตาเป็นอย่างมากแล้วเขาว่าตัวเองไม่ได้เป็นอะไรขอให้เขาอย่าได้กังวลใจไปแต่นางไม่มีแม้แต่แรงที่จะลืมตาเลยแม้แต่น้อย ความมืดมนค่อยๆคืบคลานเข้ามาราวกับน้ำวนขนาดใหญ่ช่างน่าหวาดกลัว นางรู้กลัวเป็นอย่างมาก นางรู้ตัวว่าเขากำลังอุ้มนางแล้ววิ่งไปอย่างรวดเร็วเขาเอาแต่ร้องเรียกชื่อของนางแต่นางรู้สึกเจ็บๆจนแทบจะขาดใจ ตอนนี้อยู่เหวินเฮ่าแทบจะคลั่งอยู่แล้ว ในตอนที่ข้ารับใช้มายังที่ทำการปกครองเมืองหลวงแล้วแจ้งว่าพระชายาถูกลอบสังหารณเวลานั้นเขาถึงกับตื่นตระหนกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย เขาที่รู้ข่าวก็รีบขี่ม้าออกไปอย่างไม่คิดชีวิตเลยอย่างโชคดีที่ผู้ช่วยเจ้ากรมนั้นใจเย็นจึงรีบสั่งให้คนอื่นๆขับรถม้าตามไป เขาที่ได้เห็นหยวนชิงหลิงนอนจมกองเลือดหัวใจเขาแทบจะหยุดเต้นทันที วันนี้ในตอนที่เขาออกมาจากจวนอ๋องหวยรอบยิ้มที่นางมอบให้กับเขานั้นมันยังคงตราตรึงอยู่ในหัวของเขาไม่หายไปไหน อย่าเพิ่งหลับ พวกเรากลับกันเถอะเขาอุ้มนางขึ้นรถม้า ในขณะที่น้ำเสียงของเขาแหบแห้งไปหมด เขารู้ว่าสถานการณ์ของท่านพี่รองก็น่าเป็นห่วงมากเช่นกันแต่เขาไม่อาจจะไปสนใจอีกแล้ว สวีอีเร่งเข้าไปยังประตูพระราชวังเพื่อขอความช่วยเหลือเดิมทีที่จวนอ๋องนั้นมีหมอหลวงอยู่แต่หลายวันมานี้ต่างก็กลับเข้าวังกันหมดแล้ว แต่ว่าประตูนั้นปิดไปแล้วแต่องครักษ์รักษาประตูเองก็ไม่ยินยอมที่จะเข้าไปรายงานสวีอีรู้สึกหมดหนทางเป็นอย่างมากทั้งยังไม่กล้าที่จะอาละวาดในวังจึงได้เพียงเดินทางไปหากู้ซือกู้ซือที่ได้ยินเช่นนั้นจึงรีบเร่งมาเดินทางไปยังจวนหมอหลวงที่ออกเวรงานแล้ว แต่จะว่าไปก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดอย่างมากวันนี้หมอหลวงหลายคนที่ออกเวรงานแล้วต่างล้มป่วยพร้อมกันหมดเลยทั้งอาเจียนและท้องเสียซึ่งต่างกล่าวว่าวันนี้อาหารที่เรือนหมอมีปัญหา เมื่อประตูวังปิดลงจะไม่มีผู้เข้าไปได้เว้นแต่จะมีคำสั่งจากฝ่าบาทเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่สามารถเชิญหมอหลวงในวังให้ออกมาได้ เหล่าอ๋องไม่มีผู้ใดที่มีตราประทับจากฝ่าบาทนอกจากอ๋องชินลุ่ยคนเดียวเท่านั้น กู้ซือจึงต้องเร่งขี่ม้าไปหาอ๋องชินลุ่ยทันทีอ๋องชินลุ่ยที่ได้รู้เรื่องราว จึงขี่ม้าเข้าวังอย่างรวดเร็วจนสุดท้ายสามารถเรียกตัวหมอหลวงออกจากวังมายังจวนอ๋องจนสำเร็จซึ่งนั่นใช้เวลาไปสองชั่วยามเลยทีเดียว อ๋องซุนมอบยาเม็ดจือจินให้กับหยู่เหวินเฮาแต่ยาเม็ดจือจินนี้หยู่เหวินเฮากลับให้อ๋องซุนทานเข้าไปเพื่อที่จะยื้อเวลา ยาเม็ดจือจินนี้นับว่าได้ช่วยชีวิตอ๋องซุนเอาไว้เลยก็ว่าได้เพราะมันสามารถยื้อเวลาจนหมอหลวงเดินทางมาถึง พระชายาซุนก็เดินทางมาถึงแล้วด้วย นางเป็นคนที่มีความสุขุมอย่างมาก นางไม่มีอาการตื่นตระหนกเลยแม้แต่น้อยทั้งยังคอยอยู่ข้างๆอย่างสงบซึ่งในเวลาวิกฤตนางก็ยังเข้าไปให้ความช่วยเหลืออีกด้วย ลูกศรนั้นแทงทะลุเข้าไปยังหลังปอดถ้าหากแทงลึกเข้าไปอีกเพียงหนึ่งเซนติเมตรก็จะแทงทะลุส่วนหลังของปอดไป แต่ถึงอย่างนั้นการสูญเสียเลือดไปมากทั้งลูกศรยังถูกยิงมาด้วยความเร็วก็มีความอันตรายต่อชีวิตเป็นอย่างมาก หยวนชิงหลิงเองก็เช่นกัน สิ่งที่เป็นปัญหาของหยวนชิงหลิงคือการเสียเลือดอย่างรวดเร็ว ถึงแม้สวีอีจะเร่งทำการห้ามเลือดให้กับนางแล้วแต่ในตอนที่สวีอีไปต่อสู้กับเหล่านักฆ่าพวกนั้น นางก็ได้เสียเลือดไปจำนวนมากแล้ว ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้ตอนนี้นางยังไม่รู้สึกตัวขึ้นมา ค่ำคืนนี้หยู่เหวินเฮารู้สึกเจ็บปวดจนแทบจะชาไปหมดแล้วเขาคอยกอดหยวนชิงหลิงเอาไว้ในขณะที่หมอหลวงดึงลูกศรออกจากตัวนางในตอนที่เลือดกระเด็นออกมาเขาที่เห็นร่างกายของหยวนชิงหลิงอ่อนลงลมหายใจขาดหายไปทำให้เขาคิดว่านางจะตายไปเสียแล้ว จนกระทั่งได้เห็นนางยังหายใจอยู่ชีพจรและหัวใจยังเต้นอยู่เขาที่กำลังกังวลใจเป็นอย่างมากๆก็ค่อยๆโล่งออก แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ไม่มีอะไรดีเลยหยวนชิงหลิงยังคงหมดสติยาห้ามเลือดก็ให้นางทานลงไปก็ไม่ได้เขาหยิบกล่องยาของนางออกมาหวังจะหายาบางอย่างแต่ไม่รู้ว่าทำไมพอหยิบกล่องยานั้นออกมาแล้วมันกลับมีขนาดเล็กเท่าเดิมไม่ขยายใหญ่ขึ้น เขาคอยระวังอยู่ข้างเตียงสภาพเขาตอนนี้ราวกับร่างที่ไร้ซึ่งวิญญาณไปแล้วไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตาเพราะเขากลัวว่าหากเพียงพริบตาเดียวนางอาจจะไม่หายใจแล้ว ที่จริงแล้วสมองของหยวนชิงหลิงรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา นางรับรู้ทุกอย่างแต่ราวกับกำลังถูกผีอำเสียอย่างนั้นนางไร้ซึ่งหนทางที่จะขยับตัว จะบอกว่ารู้สึกตัวแต่ก็ใช่ว่าจะรู้สึกตัวไปเสียทีเดียว นางหวาดกลัวอย่างมากภายในหูได้ยินเสียงต่างๆมากมาย แต่สิ่งที่ได้เห็นคือน้ำวนอันมืดมิดที่กำลังจะดึงเข้าไป นางพยายามอย่างมากเพื่อที่จะหนีน้ำวนนั้นแต่ทุกครั้งที่นางพยายามหนีออกมาก็ถูกความรุนแรงของมันดึงกลับลงไปทุกที ช่างน่าวิงเวียนยิ่งนัก บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาดเจ็บหนัก และยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ยังคงชัดเจนในความรู้สึกของนาง นั่นก็คืออ๋องซุนอ๋องซุนจะตายหรือไม่ ทั้งยังมีอ๋องหวยที่พรุ่งนี้ยังต้องรับยาต่อให้ไม่ฉีดยาเขาก็ยังต้องทานยา ยังโชคดีที่ก่อนจะกลับได้ทิ้งยาเอาไว้สองมื้อ นางจะต้องมีชีวิตต่อไปสิถ้านางตายไปอ๋องหวยก็จะต้องขาดยาตอนนี้เขาไม่สามารถหยุดยาได้ ทว่ารู้สึกเจ็บมากเลยเหตุใดถึงได้เจ็บขนาดนี้เชียวนางแค่ได้รับบาดเจ็บที่ไหล่กับขาเท่านั้น แล้วเหตุใดถึงได้เจ็บไปทั้งร่างกายเช่นนี้เล่า นางอยากจะส่งเสียงออกมาแต่ต่อให้นางจะรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีก็ไม่สามารถที่จะส่งเสียงออกไปได้เลย นางได้ยินที่อยู่เหวินเฮากำลังเรียกหานางแต่นางกลับไม่แน่ใจว่าเสียงนั่นใช่เขาหรือไม่เพราะเสียงมันเปลี่ยนไปเพราะเสียงนั้นที่นางได้ยินสั่นอยู่ตลอดเวลาอย่ากลัวเลยเลยข้าจะต้องผ่านไปให้ได้ ท่านอ๋อง น้ำร้อนมาแล้วเจ้ากะแม่นมาชีรู้สึกตื่นตกใจไม่แพ้กันที่จู่ๆนางก็ถูกส่งกลับมาในสภาพที่ใกล้ตายเช่นนี้ ข้าจัดการเองอยู่เหวินเฮากล่าวเสียงที่แหบแห้งตอนนี้ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยคราบเลือดคงจะเป็นเลือดของท่านพี่รองที่กระเด็นใส่หน้าของนางเพราะแม่นมสี่บอกว่าท่านพี่รองช่วยนางเอาไว้หากไม่ใช่ท่านพี่รองบังลูกธนูลูกธนูดอกนั้นก็คงจะปักลงกลางใจนางไปแล้ว แม่นมาฉีส่งผ้าร้อนให้อยู่เหวินเฮาก่อนที่เขาจะค่อยๆเช็ดคราบเลือดบนใบหน้าของนางอย่างระมัดระวัง ตอนนี้เลือดเริ่มแข็งตัวทำให้เช็ดออกยากแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะออกแรงเพราะกลัวว่านางเจ็บถึงแม้ตอนนี้นางจะหมดสติไปแล้วแต่ร่างกายของนางกลับสั่นอยู่ตลอด ซึ่งแสดงว่านางกำลังเจ็บปวด นางผอมบางถึงเพียงนั้นร่างกายก็บอบบางเหตุใดถึงรับลูกธนูสองดอกนั้นได้กัน แล้วกู้ซือและสวีอีล่ะอยู่เหวินเฮาถามด้วยเสียงทุ้ม ทั้งหยางจึงรีบเดินเข้ามารายงานทันทีท่านอ๋องโปรดวางใจสวีอีและกู้ซือกำลังทำการตรวจสอบเชื่อว่าอีกไม่นานจะต้องรับรู้ถึงตัวตนของเหล่านักฆ่าแน่นอนพะยะค่ะ ข้าต้องการความจริงผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังดวงตาของอยู่เหวินเฮาฉายแววความเยือกเย็น พะยะค่ะทั้งหยางได้แต่มองไปยังพระชายาอย่างเงียบๆไม่รู้เลยว่าพระชายาจะเอาตัวรอดไปได้อย่างไรแล้วถ้าหากนางทนไม่ไหว เฮ่อทังหยางไม่กล้าที่จะจินตนาการเลย ตอนนี้ท่านอ๋องเพิ่งเข้าใจถึงความรู้สึกของตัวเองแล้วเพิ่งได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับพระชายาเพียงวันเดียวเหตุใดถึงกลายเป็นเช่นนี้ได้ เหล่านักฆ่าล้วนถูกสังหารไปแล้วตอนนี้หากจะหาผู้บงการคาดว่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว อ๋องชินลุยที่หลังจากทำการเชิญหมอหลวงเรียบร้อยก็ยังคงอยู่ในวังจนกระทั่งฮ่องเต้หมิงหยวนตื่นบรรทมแล้วเขาจึงรีบเข้าไปรายงานทันที เมื่อได้ยินว่าอ๋องซุนและหยวนชิงหลิงถูกลอบสังหารฮ่องเต้หมิงหยวนก็ถึงก็ตกใจไม่น้อยทั้งยังพิโรธอย่างมากพร้อมกับสั่งให้คนรีบทำการตรวจสอบทันที จนในช่วงกลางวันฮ่องเต้หมิงหยวนก็ทรงเสด็จมายังจวนอ๋องฉู่ด้วยตัวเอง หลังจากเหล่าอ๋องทำการแยกจวนฮ่องเต้หมิงหยวนยังไม่เคยที่จะเสด็จไปยังจวนใดๆของเหล่าอ๋องเลย การมายังจวนอ๋องฉู่นับว่าเป็นครั้งแรก ท่านอ๋องฝ่าบาทเสด็จมาพะยะค่ะ ทังหยางเร่งเข้ามารายงานท่านรีบออกให้การต้อนรับเสด็จเถิด ดวงตาทั้งสองของอยู่เหวินเฮาตอนนี้แดงก่ำไปหมดไม่ข้าจะอยู่ดูแลนางทังหยาง เจ้าจงรวมพลคนในจนให้ไปรับเสด็จเถอะ ไม่ว่าฝ่าบาทจะตำหนิถือโทษอย่างไรเขาก็ไม่สนใจอีกแล้ว แต่ฮ่องเต้หมิงหยวนนั้นไม่ได้ถือโทษอะไรทั้งยังเสด็จเข้าไปเยี่ยมอ๋องซุนก่อน เมื่อได้ยินหมอหลวงรายงานว่าเป็นเพราะไขมันในตัวของอ๋องซุนมีจำนวนมากจึงช่วยชะลอแรงของลูกธนูไปส่วนหนึ่งถ้าหากเป็นร่างกายของคนทั่วไปเกรงว่าตอนนี้เขาก็คงจะสิ้นชีพไปแล้ว ฮ่องเต้หมิงหยวนที่ได้ยินเช่นนั้นก็อดที่จะหัวเราะทั้งน้ำตาไม่ได้ แต่ทว่าลูกชายคนนี้ที่ไม่เคยมีบทบาทสำคัญใดๆมาก่อนตอนนี้ได้กลายเป็นวีรบุรุษผู้กล้าไปแล้ว ก่อนจะรับสั่งให้พระชายาซุนดูแลเขาให้ดีและเสด็จไปเยี่ยมดูหยวนชิงหลิง หยวนชิงหลิงก็เป็นเช่นเดียวกับอ๋องซุนที่ยังคงหมดสติอยู่ เสด็จพ่ออยู่เหวินเฮาคุกเข่าลงทันทีนับตั้งแต่ที่เกิดเรื่องเขาถึงแม้จะตื่นตระหนกแต่ก็ยังคงหนักแน่นและมั่นคงมาตลอดกระทั่งเขาได้พบกับเสด็จพ่อทุกอย่างก็มลายหายไปก่อนที่น้ำตาจะเอ่อล้นออกมานางอาการไม่ดีเลย ไม่ดีเลยแม้แต่น้อยพะยะค่ะ ฮ่องเต้หมิงหยวนที่เห็นลูกชายที่สักครู่นี้ยังเข้มแข็งแทบจะอดร้องไห้ออกมาไม่ได้ก็ถึงกับใจอ่อนก่อนจะยื่นมือออกไปประคองเขาวางใจเถอะ นางจะต้องรอดมาได้ ฝ่าบาทเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งใต้หล้าฝ่าบาทกล่าวเช่นนี้พระชายาจะต้องไม่เป็นอันใดพะยะค่ะมู่รุกงงที่ยืนอยู่ข้างๆกล่าวขึ้นซึ่งนับว่าปลอบใจอยู่เหวินเฮาได้ไม่น้อย ใช่แล้วข้ามาที่นี่เพื่อที่จะเยี่ยมดูพวกเขาทั้งสองด้วยฮ่องเต้หมิงหยวนกล่าว ขอบพระทัยเสด็จพ่อ อยู่เหวินเฮาคอยดูแลอยู่ข้างเตียง เมื่อมองดูหยวนชิงหลิงที่มีสภาพราวกับหุ่นนิ่งเขาก็เจ็บปวดใจอย่างอธิบายไม่ถูกใจของฮ่องเต้หมิงหยวนก็เกิดความทุกข์ใจไม่น้อยเพราะนางเป็นลูกสะใภ้ที่มากความสามารถที่เขาปลาบปลื้มที่สุด แล้วกู้ซือเล่าข้าให้เขาคอยทำหน้าที่รับส่งนางไม่ใช่หรือฮ่องเต้หมิงหยวนที่รู้สึกเห็นใจก็ถามโทษด้วยความเคร่งขรึม อยู่เหวินเฮาที่ไม่ต้องการให้เรื่องนี้เข้าไปเกี่ยวข้องกับกู้ซือจึงกล่าวเสด็จพ่อเป็นเพราะกระหม่อมสั่งให้เขาไม่ต้องมารับส่งเองพะยะค่ะ เพราะว่าจะทำหน้าที่คอยรับส่งนางเอง ฮ่องเต้หมิงหยวนกล่าวอย่างโกรธเคืองนั่นก็ถือว่าเป็นการละเลยหน้าที่ของเขา เจ้าเด็กคนนี้ยิ่งนานยิ่งไร้ความน่าเชื่อถือแล้ว อยู่เหวินเฮามองไปยังหยวนชิงหลิงเสด็จพ่อส่งเสียงดังถึงเพียงนี้ ไม่รู้ว่าจะรบกวนนางหรือไม่ เสด็จพ่อท่านรีบเสด็จกลับเถิดท่านไม่สามารถช่วยเหลือสิ่งใด ซึ่งมันรบกวนแล้วจริงๆหยวนชิงหลิงรู้สึกว่าข้างนอกน้ำวนกำลังมีเสียงฟ้าร้องดังขึ้นเป็นระลอกได้ยินเสียงฟ้าร้องทำให้รู้สึกปวดหู นางในตอนนี้รู้สึกจะมีความไวต่อความเจ็บปวดอย่างยิ่ง แต่ว่าเสียงนี้กลับทำให้นางค่อยๆห่างออกมาจากน้ำวนอันมืดมนนั้น ความรู้สึกที่เหมือนว่ากำลังล่องลอยอยู่เหนือกระแสน้ำวนก็ค่อยถูกดึงขึ้นไปราวกับวิญญาณที่เคยถูกฉีกเป็นเสี่ยงๆกำลังกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิมของมัน พระชายาขยับตัวแล้วเจ้ากะแม่นมาฉีร้องตะโกนอย่างตื่นตกใจจนทำให้ความโกรธเคืองของฮ่องเต้หมิงหยวนถูกสะกดลงไป อยู่เหวินเฮารีบหันหน้ากลับไปหาหยวนชิงหลิงทันทีมือของนางกำลังค่อยแบออกมาอย่างผ่อนคลาย ดวงตาค่อยๆลืมขึ้นมา อยู่เหวินเฮาเข้าไปชันเข่าอยู่ข้างเตียงก่อนจะเอื้อมมือไปลูบใบหน้าของนางแล้วยิ้มออกมาอย่างน่าสงสารฟื้นแล้วหรือเจ็บหรือไม่ หยวนชิงหลิงไม่มีแรงเลยแม้แต่นิดเดียวสมองและร่างกายในตอนนี้ราวกับฝ้ายที่บวิวไร้ซึ่งแรงที่แม้แต่จะใช้ขยับเปลือกตา นางจึงได้แต่มองเขาด้วยสายตาที่พร่ามัว ท่านพี่รอง ท่านพี่รองไม่เป็นอันใดอยู่เหวินเฮารู้ว่านางต้องการจะถามสิ่งใดจึงรีบตอบทันที หยวนชิงหลิงโล่งงอกไปทีก่อนจะพยายามพูดอีกครั้งอ๋องหวย อย่า เขาไม่มีปัญหาหรอก เจ้าเจ็บตรงไหนหรือไม่เจ็บหรือเปล่าอยู่เหวินเฮาลูบหน้าของนางไม่กล้าที่จะใช้แรงเลยแม้แต่น้อย เจ็บหยวนชิงหลิงรู้สึกเจ็บจริงๆนางอยากจะลุกขึ้นมาฉีดยาแก้ปวดให้ตัวเองแต่ว่านางไม่มีแรงขยับตัวไม่ได้เลย ก่อนหน้านี้ที่ถูกโบยยังไม่รู้สึกเจ็บถึงขนาดนี้ นางไม่เคยเจอความเจ็บปวดรุนแรงขนาดนี้มาก่อนในชีวิตจนไม่สามารถห้ามน้ำตาไม่ให้ไหลนองออกมาได้เลย เมื่อได้เห็นนางร้องไห้พลางพูดว่าเจ็บไปด้วยหัวใจของอยู่เหวินเฮาก็แตกเป็นเสี่ยงๆเขาตกใจอย่างสุดขีดไม่รู้ว่าควรจะช่วยนางอย่างไรดีได้เพียงแต่หันหลังกลับไปมองฮ่องเต้หมิงหยวนอย่างอ้อนวอนจากนั้นเมื่อนำตัวหมอหลวงเข้ามา แต่เพราะว่าฮ่องเต้หมิงหยวนประทับอยู่ที่นี่เขาจึงไม่กล้าที่จะอาละวาดได้เพียงแต่กล่าวอย่างรอเรือไม้โทออ่างนอนหนูรอเรือนอหนูนางเจ็บท่านรีบระงับอาการของนางเร็วเข้า หมอหลงเองก็ไร้หนทางท่านอ๋องเช่นนั้นไม่มีทางรักษาแล้วพะยะค่ะ ทำได้เพียงทนเจ็บเท่านั้น ฮ่องเต้หมิงหยวนเดินเข้าไป เจ้าเด็กน้อยข้าอยู่ตรงนี้ดูเจ้าเจ้าไม่เป็นอันใดแล้ว หยวนชิงหลิงที่เพิ่งรับรู้ว่าฮ่องเต้หมิงหยวนเองก็อยู่ที่นี่จึงรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากแต่นางไม่มีเรี่ยวแรงที่จะขนาดเรียกเสด็จพ่อจึงส่งเสียงออกมาได้เพียงคำเดียว พ่อ ฮ่องเต้หมิงหยวนตกใจเล็กน้อย ดวงตาเปล่งประกาย ในตอนที่คนทั่วไปเรียกท่านพ่อที่แท้มันก็ไพเราะเช่นนี้นี่เอง อย่าพูดเลยไม่ต้องพูดแล้วอยู่เหวินเฮาทับมือลงบนริมฝีปากนางเบาๆแล้วพูดด้วยความปวดใจเขาอยากจะเจ็บแทนนางเหลือเกิน หยวนชิงหลิงในตอนนี้พูดอะไรไม่ออกแล้วจริงๆความเจ็บปวดครอบครองทุกส่วนความรู้สึกของนางไปหมด นางทำได้เพียงอ้าปากหายใจพยายามระงับความเจ็บปวดแต่สุดท้ายร่างกายก็สั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวด ฮ่องเต้หมิงหยวนไม่อาจที่จะทนดูต่อไปได้จึงได้กล่าวกับอยู่เหวินเฮาเจ้าจงดูแลนางเสียข้าจะเดินทางไปเยี่ยมดูพี่รองเสียหน่อย อยู่เหวินเฮาไม่ได้ยินเขาพูดเลยสักนิดเพราะตอนนี้ความสนใจทั้งหมดของเขากำลังอยู่บนตัวของหยวนชิงหลิง ฮ่องเต้หมิงหยวนที่ได้เห็นเขาใส่ใจหยวนชิงหลิงขนาดนี้ก็รู้สึกประหลาดใจไม่น้อยแต่ถึงอย่างนั้นก็มีความรู้สึกสุขใจ ก่อนจะหันหลังเสด็จออกไป